มาสาขา สอง กันบ้างนะครับ หลังจากไม่ได้มานาน มีไมล์สี่หมื่นครับ คันนี้ไมล์สามหมื่นนะ ซี เอช อาร์ Hybrid Premium Safety ตัวท็อปครับ หรือ New Altis สีขาวครับ หรือ หนึ่งจุดแปด รุ่น E ราคาพิเศษผ่อนประมาณ เจ็ดพัน แบบนี้นะครับ มี Camry ด้วย มี Altis ด้วย ไมล์น้อยสุด สามหมื่น มี สี่หมื่น นะครับ มี ห้าหมื่น Camry Hybrid มี สอง คัน เดี๋ยวพาดูทุกคันนะ ใครสนใจนะครับ รถมือสองทุกรุ่น นานๆมาที่บุกสาขาสอง เพชรยนต์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาสองนะครับมีนบุรีกรุงเทพนะครับ ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะ ใกล้ๆซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า ครับ ใครสนใจรถมือสองนะครับ เพชรยนต์มีประมาณสักสี่ร้อยคันนะ แต่สาขาสองมีจอดอยู่ประมาณ ห้าสิบ คันนะครับ รถสวยไม่แพ้สาขาหนึ่งเลย เดี๋ยวผมจะไล่เรียงนะ ใครกำลังรอนะครับ รถมือสองสวยๆนะ Camry ครับ มี Camry มีไฮบริดสองคันนะ สองจุดห้า ไฮบริดและ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมนะครับ หรือ Camry ที่เป็นเบนซินล้วนก็มีนะครับ รวมถึง ซี เอช อาร์ ครับ ตัวท็อปสุด Hybrid High Minor Change นะครับ คันนี้ Hybrid High Minor Change ปีประมาณ ยี่สิบเอ็ด อ่ะนะครับ ก็มีนะ รวมถึง Altis ครับ ไมล์น้อยสุดนะครับ ก็ประมาณสัก สี่หมื่น โลเนาะนะครับ มีไมล์น้อยสุดประมาณ สี่หมื่น โลครับ แล้วก็มีปรับราคาลงนะ ราคาดีนะครับ รถสวยน่าใช้ ใครสนใจนะครับ Altis ครับ สนใจ Camry ครับ สนใจ Veloz เนาะ สนใจ Corolla Cross นะครับ ซี เอส อาร์ นะครับ คลิปนี้คุณดูคลิปเดียวครบจบนะครับ มาอัปเดตรถสวยที่สาขาสองกันนะครับ เพชรยนต์ครับ คัดรถสวยคุณภาพเกรด A รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับ ดอกเบี้ยช่วงนี้นะครับ ปีใหม่เปิดมาดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ at sign พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มี at sign นำหน้านะครับ มาเริ่มต้นคันแรกครับ ขอพาดูคันนี้ก่อน Altis ครับโฉม New หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ทะเบียน แปดเจ็ดสี่สอง ครับ คันนี้โฉม New นะ เป็น ที เอ็น จี เอ โฉมแรกครับ มีแอร์หลังแล้ว ช่วงล่างเซ็ตนุ่มเดิมๆจากโรงงาน คันนี้รถสวยน่าใช้ครับ เลขไมล์ประมาณแสนหนึ่ง เป็นปี สิบเก้า ปลายปีจด ยี่สิบ ครับ สีขาว หนึ่งจุดหก รุ่น G สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะครับ สำหรับสีขาวคันนี้สีขาวมี สอง คัน มีไมล์สี่หมื่นเก้าพัน กับไมล์แสนหนึ่งนะ ถ้าไมล์สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ ห้าหนึ่งศูนย์ ผ่อน แปดพันหกร้อย ตัวคันนี้ผ่อน แปดพันห้าร้อย ครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะ รถสวยพร้อมใช้แล้วนะครับ มาเช้ารับรถกลับเที่ยงได้เลยคันนี้ มีแอร์หลังแล้ว ช่วงล่างปีกนกคู่ครับ ได้เป็นโฉม ที เอ็น จี เอ นะครับ New Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นี่รถสวยน่าใช้ เผื่อใครสนใจนะครับ New Altis คันนี้นะครับ รับรถกลับได้เลยนะ ปรับสภาพเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คแบตเตอรี่นะครับ ก็รับรถกลับได้เลย ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย ครับ มาดูคันต่อไป คันต่อไปขอดูคันนี้ดีกว่านี่ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ครับ New Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับ ปี สองพันสิบเก้า ล็อตปลายปี ทะเบียนจำง่ายครับ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ คันนี้รู้สึกว่าไมล์จะประมาณ สี่ห้าหมื่น เดี๋ยวขอดูก่อน เลขไมล์ประมาณ สี่หมื่น ป่ะ อ่า ไมล์ สี่หมื่นหกพัน เฮ้ย คันนี้ไมล์น้อย New Altis ครับ ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นหกพัน กิโล ขออภัยนะครับ สาขาสอง ติดถนนใหญ่ เพชรยนต์ติดถนนใหญ่นะครับ เสียงมันจะดังนิดนึงนะครับ อ่ะ คันนี้ครับ ไมล์ สี่หมื่นหกพัน กิโล นะ ทะเบียน หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ครับ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ผ่อนแค่ แปดพันหกร้อย ผ่อน แปดพันหกร้อย มากับไมล์ สี่หมื่นหกพัน ครับ รถสวยน่าใช้นี่ไมล์แท้ไมล์เดิมคุณดู ไมล์แท้ไมล์เดิม สี่หมื่นหกพัน กิโลครับ ใครอยากได้ไมล์น้อยๆจัดๆนะ ไมล์ต่ำกว่า ห้าหมื่น ครับ แล้วได้เป็นรถหน่วยงานครับปลดระวางประวัติศูนย์ที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ เข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับ ประวัติชัดเจนแบบนี้ ตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับ คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ฟรีดาวน์นะ ผ่อนอยู่ไมล์ สี่หมื่นหกพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปด แปดพันหกร้อย นะครับ สีขาวมีนะ สีขาวราคาเท่านี้เลยปีเดียวกัน ไมล์ สี่หมื่น กว่าๆเหมือนกันด้วย สนใจทักมานะครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ มาครับดูคันต่อไป อุ้ยคันนี้นะครับ ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety นะครับ เป็นตัว Minor Change นะ มันจะเป็น Premium Safety ครับ อ่า เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์ สามหมื่น นะครับ ซี เอส อาร์ ครับ ตัวที่แบบก่อนเขาไม่ขายอ่ะนะครับ ต้องบอกงี้นะครับ อ่ะ ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์ สามหมื่น ท็อปสุดเลยนะครับ ท็อปสุดของรุ่นครับ Hybrid Premium Safety ครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ เจ็ดสี่เก้า นะ ไมล์ สามหมื่น ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับ คันนี้ได้รถสวยน่าใช้ครับ มันก็เป็น Minor Change เนาะ นะโฉมสุดท้ายนะครับของตัว ซี เอส อาร์ เขานะ ภายในก็สวยนะ ภายในสวยครับ มี cruise control นะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ครบ ไฮบริดด้วยนะ แบตเตอรี่ไฮบริดยังรับประกันอีกนานนะครับ รถเพิ่ง สอง ปีก็รับประกันอีก แปด ปีนะ แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน แปด ปีนะครับ นี่รถสวยน่าใช้ ซี เอส อาร์ นะโฉมสุดท้ายครับ ข้างหลังนะเป็นแบบทรงแฮชแบ็กนะ เอส ยู วี Crossover ครับ สีขาวมุกหลังคา Black Top สองสองหกแปด ครับ ท็อปสุดของรุ่น ซี เอส อาร์ คันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวผมนึกก่อน หมื่นสองพัน อ่า ประมาณ หมื่นสองพัน กว่า หมื่นสองพัน ปลายๆนะครับ มาดูคันนี้ครับ Altis ครับ ปี สิบเก้า นี่อันนี้ปี สิบเก้า โฉม Minor Change อันนี้ปี สิบเก้า ปลายปีโฉม New นะครับโฉม Minor Change คันนี้ครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สี่หนึ่งเก้า ไมล์แสนสองครับ ได้สีเทาดำเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ตัว E นะครับ ตัว E แต่ว่าคันนี้เป็นรถบ้านนะ ไม่ใช่รถหน่วยงานนะ สีเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะนะครับ นี่ภายในไมล์แสนสอง ภายในได้เป็นสีดำครับสำหรับ หนึ่งจุดแปด ตัว E ยังเป็นเบาะผ้าเดิมๆอยู่เลยนะ พลาสติกด้านบนยังไม่แกะครับ นี่รถบ้านมือเดียวนะครับ รถบ้านมือเดียวเช็คศูนย์นะครับ ใครสนใจครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะ ปี สิบเก้า ครับ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย ครับ ทะเบียน เก้าสามห้าหก หนึ่งจุดแปด ตัว E สีเทาดำ มาครับดูคันต่อไปนะ ก่อนที่จะไปดูนี่ เวลอสแล้วก็ตัว Corolla Cross นะครับคันนี้ครับ ซี หนึ่งหนึ่งแปด เอา Camry ครับ สองจุดศูนย์ นะครับคันนี้ไมล์แสนสองนะสี่แสนเอ่อเจ็ดแสนนะครับเจ็ดแสน สองหมื่นเก้าพันนะปีหนึ่งเก้านะครับปีหนึ่งเก้านะไมล์แสนสองนะครับทะเบียน ซี หนึ่งหนึ่งแปด นะครับคันนี้ผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน กว่านะครับได้ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับได้ขับ Camry นะป้ายแดงออกมาประมาณล้านสี่กว่าตอนนี้ขายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สนใจทักมาได้ครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ จะถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มครับผมมีคันไมล์ แปดหมื่นห้าพัน มีคันไมล์ เก้าหมื่น ปีเดียวกันราคาเท่ากันผ่อนเท่ากันถ้าสนใจ Camry นะครับ สองจุดศูนย์ G สีดำผมมีคันอื่นที่คุ้มกว่านี้โทรเข้ามา ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ แอดไซน์ พี เค หนึ่งห้าสอง มีแอดนำหน้าครับคันนี้ครับ Corolla Cross นะครับปี ยี่สิบ หรือเปล่าคันนี้นะเดี๋ยวผมเช็คก่อนน่าจะปี ยี่สิบ นะ เจ็ดแสน กว่าบาทเองนะครับ Cross ครับตัว หนึ่งจุดแปด ไฮบริดพรีเมียมครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่นสามพัน สีเทาดำสีขาวมี สาม คัน สีเทาดำมีคันเดียวนะคันนี้ไฮบริดพรีเมียมนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เองคุณฟรีดาวนะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองนะฟรีดาวผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน นะครับรถสวยน่าใช้ครับ Cross นะประตูท้ายเปิดแบบไฟฟ้านะครับสำหรับไฮบริดพรีเมียมครับได้เป็นสีออกเทาดำปี ยี่สิบ นะท้ายเปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับรถสวยน่าใช้ครับ Cross เนี่ยสีนี้มีคันเดียวสีขาวมีสามคันป้าไปดูสีขาวอีกหนึ่งคันนะคันนี้ครับแนะนำแปดสามสามหนึ่งนะรุ่นเดียวกับคันข้างหน้าเลยแต่ใหม่กว่าสองปีอ่ะคันนี้ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ครับนะ Cross ครับไมล์ แปดหมื่นสามพัน ครับสังเกตปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เนี่ยคุณดูกระจังหน้าเขานี่มีเส้นๆแบบนี้นะนะครับคันนี้รถสวยน่าใช้ครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เจ็ดเจ็ดเก้านะแพงกว่า หกหมื่น อ่ะแต่ใหม่กว่าสองปีนะครับไมล์เท่ากันไมล์ แปดหมื่น เหมือนกันนะคันนี้ premium safety เหมือนกันครับแต่คุณได้สีขาวมุกครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะนี่แบตเตอรี่ก็รับประกันอีกเท่าไหร่ เจ็ดแปด ปีอ่ะนะครับนี่พลาสติกยังไม่แกะเลยคุณนะพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับจอใหญ่ๆนะไม่แท้ไม่เดิมไม่ แปดหมื่นสองพัน ครับรถสวยน่าใช้นะครับคันนี้นะครับตรงนี้เป็นแบบไฟฟ้าด้วย นะครับท้ายเปิดไฟฟ้าเหมือนกันนะพับเบาะได้ครับอเนกประสงค์นะเป็น เอส ยู วี crossover ครับสีขาวมุกสวยสวยกว่าสีเทาดำนะผมว่านะนะเบอร์ใครสนใจครับคันนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวผ่อนประมาณสัก หมื่นสาม หมื่นสี่ ประมาณนี้นะครับสนใจทักมาได้เดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้รับชมครับสำหรับ Corolla Cross คันนี้ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ครับอ่ะมาดูคันต่อไป Veloz ไหมเผื่อใครสนใจ Veloz คันนี้นะรู้สึกว่าจะได้เป็นปีเดี๋ยวผมขอเช็คปีก่อน นะครับปี ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม อ่ะคันนี้ปี ยี่สิบสาม ได้แท้เลยหกเจ็ดเก้าครับคุณไมล์ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ Veloz เครื่อง พันห้าร้อย ตัวพรีเมียมนะครับตัวท็อปครับ Veloz ตัวพรีเมียมนะเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับภายในกว้างครับคุณเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับมีมีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย นี่แล้วเบาะอย่างเท่ ตรงนี้เป็นเหมือนสักหลาดนะ ข้างๆเป็นหนังนะครับเบาะอย่างเท่เลย cruise control มีนะครับนี่มีเบรกเบรกโฮนะเป็นเบรกมือไฟฟ้ามีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายครับ push start อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวจอนะพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ มีจอมีกล้องถอยครบๆอ่ะนะครับอ่ามีแอร์ราวทางด้านหลังนี่แล้วคุณดูเบาะนะครับนั่งเจ็ดที่นั่งนะ แบบนั่งได้จริงนะครับ นั่งได้จริงทุกที่นั่งกระจกออโต้ครับ นะเจ็ดที่นั่งที่นั่งสบายอ่ะมันนั่งได้จริงแล้วพับเบาะได้ พับเบาะพับได้สองแบบนะ อันนี้เราเราจะหมุนไปเก็บก็ได้นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับ นั่งได้จริงทุกที่นั่งนะครับ นั่งสบายครับ เวลอสตัวพรีเมียมแต่ใครสนใจครับคันนี้ไมล์สองหมื่นเก้าปียี่สิบสามครับโหรถแค่ปีเดียวนะทะเบียนเก้าแปดสองสองได้สีออกเทาเนาะบลอนเทาหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะสนใจทักมาศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ครับมาเดี๋ยวมาดูอัลติสล้วนๆเลยตรงนี้นะไล่เรียงไปเนี่ยกี่คันเนี่ยหนึ่งสอง สาม สี่ ห้านะครับข้างหลังอีกหก Camry Premium เออ Camry ตัวไฮบริดนะครับแล้วก็มี Camry Hybrid Premium ข้างหลังนะครับอีก แปดเก้า คันนะเดี๋ยวพาดูอย่าเพิ่งปิดกันนะครับดูให้จบก่อนมาคันนี้ครับ หั่นราคาพิเศษ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบเก้าโฉม minor change ครับคันนี้โปรพิเศษนะครับขอบอสมาโปรพิเศษนะครับคันนี้ ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G คันนี้ลดราคาเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะหั่นราคาลง สามหมื่น บาทย้ำหั่นราคาลง สามหมื่น บาทคันนี้ไมล์แสนสองได้ปี สิบเก้า ราคา สามเก้าเก้า ถ้า สามเก้าเก้า ปี สิบเก้า คันอื่นน่ะนะครับไมล์นู่นน่ะแสนสี่แสนห้านะครับคันนี้ไมล์แสนสองหั่นราคาให้พิเศษครับปี สิบเก้า สภาพใหม่กริบถ้าคุณอยากได้นะ Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับปี สิบเก้า นะคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ย้ำ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย เซ็นเซอร์ถอยมี สี่ จุดเลยเยอะๆเลยนะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ครับ ได้ไปไม่ผิดหวังไม่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราคาลงจากหน้าป้ายมา สามหมื่น บาทแล้วนะครับผ่อน หกพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญานะสนใจจัดได้จัดครับคันนี้มาดูคันต่อไป หกสองศูนย์สาม หนึ่งจุดหก รุ่น G นะคันนี้จำราคาไม่ได้เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับเดี๋ยวขอดูราคาก่อนใครจะแวะเวียนเข้ามานะโทรหาผมก่อนนะครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ครับคันนี้ สี่แสนกับอีก เก้าพัน แปลกๆไหม ไม่อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน สี่แสนกับอีก เก้าพัน ครับ แต่ไม่มันเยอะกว่าคันข้างๆอ่ะหมื่นกว่าโลหมื่นเจ็ด ไม่โยนหนึ่งหมื่นเจ็ดแต่แพงกว่าหมื่นหนึ่งถ้าเอานะปีสิบเก้าเหมือนกันเอาคันนี้เพราะอะไรคันเนี้ยจริงๆมันสี่สองเก้าครับแต่เพิ่งไปขอนายปรับราคาลงมาเหลือสามเก้าเก้านะอันนี้มันยังไม่ได้ปรับราคาอันนี้มันปรับราคาลงมา สามหมื่น นะนายบอกว่าปรับราคาลงมาชิดทุนเลยนะครับใครสนใจคันนี้จัดได้จัดโทรหาผมครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ครับมาดูคันต่อไปคันนี้ไมล์แสนสามครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G โฉมนิวปีสิบเก้าปลายปีครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ฟรีดาวคันนี้ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย เผื่อใครสนใจนะครับคันนี้จัดได้จัดนะครับรถสวยน่าใช้มีที่เพชรยนต์นะครับไม่แสนต้นนะครับผ่อน เจ็ดพัน ไปปลายๆนะครับซื้อได้กระจกเดิมแท้รอบคันนะครับเป็นโฉม new นะช่วงล่างปีกนกคู่แล้วแล้วภายในคุณดูใบปอศูนย์ห้อยอยู่นะเบาะเป็นผิวสัมผัส soft touch นุ่มๆแอร์ปรับดิจิตอลออโต้มีแอร์หลังแล้วนะสำหรับโฉมนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังสะอาด ใครสนใจคันนี้นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่โทรมาเลยมาดูคันนี้ดีกว่า Camry ครับ สองจุดห้า Hybrid Premium ตัวท็อปสุดครับ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับคันนี้รู้สึกจะเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ หรือเปล่าเดี๋ยวขอขออนุญาตเช็คก่อนนะ อ่าใช่สิบเอ่อคันนี้เป็นปียี่สิบเอ็ดขออภัยนะครับปียี่สิบเอ็ดไมล์เก้าหมื่นนะ สองจุดห้า Hybrid ปียี่สิบเอ็ดครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เก้าสองเก้า ไมล์เก้าหมื่นนะตัวท็อปสุดครับไฮบริดอ่าตอนนี้ตัวรองท็อปขออภัยนะขออภัยนะครับ สองจุดห้า ไฮบริดเฉยๆสังเกตดูนะไม่มีเรซินหุ้มนะครับปียี่สิบเอ็ดครับไมล์เก้าหมื่นแต่ราคาดีนะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ได้ปียี่สิบเอ็ดไมล์เก้าหมื่นครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน ครับ ไฮบริดธรรมดานะไม่ใช่พรีเมียมนะมีหลังคาแก้วมีซันรูฟให้นะมีซันรูฟให้นะครับนี่ภายในก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย push start adaptive cruise control ไมล์เก้าหมื่นสามพันนะครับกล้องถอยจอ touch screen กระจกตัดแสงออโต้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับม่านข้าง และม่านไฟฟ้าหลังก็มีนะมีม่านข้างแอร์หลังที่ชาร์จนะครับมีม่านไฟฟ้าหลังคันนี้ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อน หมื่นห้าพัน กว่าๆนะผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน กว่าๆใครสนใจทักมาได้นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ผ่อนประมาณ หมื่นหกพัน ขออภัย หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ประมาณนี้นะครับสนใจจริงๆคุณทักมาเดี๋ยวผมคำนวณอัตราดอกเบี้ยให้นะครับมาดูคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ราคาแค่แปดเจ็ดเก้าเองรุ่นเดียวกันครับปียี่สิบเก่ากว่าปีอ่ะนะครับเจ็ดหนึ่งห้าแปดครับ Camry สองจุดห้า ไฮบริดรุ่นเดียวกันนะคันเมื่อกี้เลยสีดำเหมือนกันเจ็ดหนึ่งห้าแปดคันนี้ คันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนสี่ครับปียี่สิบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะ <coughs> หมื่นห้าพัน กว่าแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สนใจคันนี้ทักมาได้ครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่รถสวยยังไม่ติดจองนะครับเจ็ดหนึ่งห้าแปดครับ Camry และ สองจุดห้า ไฮบริดครับสวยๆเลยรถหรูระดับผู้บริหารนะครับ แปดแสนกว่าบาทเองแปดเจ็ดเก้าผ่อน หมื่นห้าพัน กว่าๆนี่ภายในสวยๆเลย นะครับอยากได้ Camry สักคันนะเพชรยนต์มีเยอะครับติดต่อหาผมได้นะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับมาดูคันต่อไปคันนี้ไมล์แปดหมื่น ไมล์แปดหมื่นทะเบียนสี่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้สี่เก้าเก้าถามว่าคุ้มไหมผมว่าไม่ค่อยคุ้ม <laughs> นะครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าถ้าจะเอา ราคาไมล์ประมาณนี้ผมมีสี่เจ็ดเก้านะครับอยู่อยู่สาขาหนึ่งทะเบียน เก้าสามหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็คันนี้ครับหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์หกหนึ่งรู้สึกว่าไมล์จะ สี่หมื่นเก้าพัน อ่าคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าเอาไปเอาคันหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ครับคันนั้นไมล์ สี่หมื่นหกพัน คันนี้ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน นะราคาเท่ากันนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทผ่อนอยู่ แปดพันหกร้อย ครับใครสนใจรุ่นไหนคันไหนเพิ่มเติมนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงครับไปครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์เพชรยนต์เราคันรถสวยคุณภาพเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับเพชรยนต์คันรถสวยคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ทุกวันนะมาปิดท้ายคันนี้ครับทะเบียนสวยจำง่ายสี่สองเจ็ด ฟรีดาวผ่อน แปดพันห้าร้อย ครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไม้ แปดหมื่น สนใจคันนี้นะครับใครชอบทะเบียนคันนี้ก็มาจัดได้นะอ่ะสนใจรุ่นอื่นๆคุณทักมาได้นะครับวันนี้มาสาขาสองหลังจากไม่ได้มามาประมาณสัก สองสาม อาทิตย์แล้วนะไม่ได้มาประมาณสามอาทิตย์นะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนคุณทักมาได้นะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดูเพิ่มเติมโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ แอส ไอ พี อี เค หนึ่งห้าสอง ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถสวยแบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ